ยังอยู่หน้าทางโค้งครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องรถไถสายหวานครับและพี่น้องชาว YouTube สุขุสุคนครับ เมื่อนี้ อยู่ไฮสุดท้ายทางทิศเหนือของหน้า หน้าทางโค้งโรงงานครับเป็นไฮหน้าบ่ใหญ่ แต่ว่าเป็นรูป เกือบเกือบสี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสพุ่นละครับ สิเลือกใช้วิธีใดนะครับ อ่า แลนขอบก่อนครับ ไอหมีครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับมื้อเช้านี้ใส่กับต่อใหญ่มาแล้ว ต่อรถจก จกขึ้นแล้วบ่เอาทั้งขาเอาออกข้างให้หน้าให้นะครับไอหมีแล้วก็มาดัน อ่า ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสองครับไอ้มีกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนแล้วนะครับ จักได้พักบ่ได้พักหรอก <laughs> เอาต่อเลยเป็นการไถรอบสองครับไถปั่นครับรอบนี้ อ่าถมแจก่อน อุ้ย ให้บ่ใหญ่แห้งครับแต่ว่า เกือบซ้ำกันนะครับเบิดทุกด้าน สีไถวิธีใดนะครับ ก็น่าสิถอยยาว ถมแจแล้วก็ถอยยาวนะครับ วังก่อนหน้านึงนี่รถหลายแห้งครับเส้นนี้ หน้าบัน หน้าทางโค้งโรงงานนี่นะครับรถหลาย เพราะว่าเป็นเส้นหลักนะครับ จากน้องยาวนะครับสิเข้าไปเมืองเดชนะครับสิไปอำเภอ ตรงเส้นนี้ครับเป็นหลัก แต่ว่าโมเมนต์ตะกอนครับเจ้านี่ก็หลายคือกันนะครับก็พอมีมาเรื่อยๆ เอาขี้เหอะขึ้นไปก่อนหัวหน้าเอ้ย เออถมทอด้วยล่ะ อืม เอาขี้เหอะขี้เตอขึ้นไปก่อน นี่ครับ รถก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ เบิดมือนะครับเส้นหลักเส้นนี้ เส้นเข้าเมืองเดช นี่เขานั่งอยู่ฝั่งทางทิศใต้ของหน้านี่นะครับ ตัวฝั่งเหนือนั่น ค่าบักทั่วดินครับบ่ท่านได้ เอาออกนะครับก็เลยบ่ทันได้ไถ เอาออกบ่ทัน ก็เลยเสียไว้ก่อน แล้วก็ปีนี้นะครับหน้า ธงต่อกันไปหันนะครับ ทัดไปหันเพิ่นก็ให้เช่าต่ออีกว่าซั่นปีนี้ก็ให้เฮ็ด อ้าวว่า ที่เคยลงปีกายที่ลงดูๆเนี่ยนั่นครับ เอ่อเขาให้เขาให้เนี่ยนะครับวังกกบก สรุปบ่น่าสิได้ผลครับ ใส่เขาให้บ่ได้ผลนะครับบ่มีน้ำ ก็อาจสิเป็น เพิ่นว่าสิเอากระเจี๊ยบมาลงนะครับเพิ่นได้พันธุ์มาแล้ว เออคือบ่ใส่ถั่วดิน ถั่วดินใส่หน้านี่บ่ได้บ่ พันธุ์ถั่วดินก็มีแล้ว แน่ มันสิมาลมอยู่ เออ ถมแจ เอาหอดจะถมแจซะก่อน มื้อนี้ก็มื้อเลือกตั้งครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสอง ปิดหีบกัน ห้าโมงแลงนะครับก็เหลือเวลาอีก พอสมควรอยู่ดอก แต่ว่าส่วนตัวไปหยอดมาแล้วครับ ไปเลือกมาแล้วหยอดแล้วนะครับ อ่าแต่งขอบอีกก่อน อาร์ตแจนั่น มือเช้าคลิปมือเช้าได้แต่ดันต่อนะครับ บ่ได้งานไถ เออ เป็นการไถรอบสองแล้วครับไถปันแล้วไถสีวานแล้ว เออ ดันหัวหน้าดัน โอ้เอานอก ก็เอานอกแฮะ มันสูงอยู่ขั้นนั้นนะเพิ่นสิตบเข้ามาบ่หรือจั่งใด อืม โอ้ ถมแจก่อน ทางนี้มันสูงบ่ เออ โอ้มันสิไล่ลงมาขอบนี่มันเป็นร่องนะครับมันนั่น อ่าแน่นอนแน่นอน ถมร่องไปก่อน เป็นร่องลึกนะครับ ก็เลยต้องถมก่อน อืม ว่าอยู่เพิ่นคือแล่นนอกแท้นะครับ เอาที่ถมร่อง ก็ต้องแต่ง แต่งก่อน แต่งก่อนครับจั่งสิได้ไถ แต่งขอบ แต่งร่อง ร่องนะครับ ถ้าเป็นร่องลึกก็ถมซะก่อนนะครับ อ่า อ่า ทางรถก็แล่นเป็นตาหน่ายนะครับ อ่า รถแล่นดีครับเส้นนี้ อืม มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ไอ้หมีมาฮอดแล้ว โอ้ย ถมก่อนนะครับ เป็นงานถมซะก่อน อ่า ดันมาหัวหน้า บ่เป็นท่าผมจังสิเต้นออก เอามา มา ถมร่อง เออ เออ <laughs> พูด สูงเลย ขอบสูงเลยครับ เออ ลากกลับพร้อม นี่ ประสบการณ์มีแล้วนะครับ ไอ้หมี สามสี่ปีมาแล้วครับ ถมร่อง ถมหยัง อัดแจ นะครับ ตามสั่ง โอ้ ขี้เข็บใหญ่ คือมาทั้งพี่เนาะ โอ้ จะตอดปวดแท้ <laughs> โอ้ เห็นแล้ว นักขี่กระเดียมเลยบัด ต้องระวังนะ โอ้ ตัวใหญ่เลย ที่แรก ที่แรกบ่คิดหยัง วันนี้ตื่นแล้ว อัดเข้าแจ ฝั่งนี้มันสูง เออ อัดแจ โอ้ย แจนี่ให้ล้นๆไว้เลยนะครับ ยามนี้จังให้มันไหลลงเอง ให้จุกๆไว้ก่อน ย่านขี้เข็บตัวนี้มาลอยได้บาดนี้ โอ้ย อะ แต่ว่าคือสิบ่มาบ่หันเข้าชื่อนี่ นะครับเข้าตรงกลาง เออ ถมหลุมแล้วบาดนี้ไถได้ เข้าบ่ล่ะบาม เอาลงหน่อยเดียว ย่านมันลึกเอ้ยขี้ดินทรายครับ เอาดีปานหยัง หว่านเลยคือยายนั่นว่าก็ได้ ยายเอาไปไถให้ครับ มันนวลหลายคันแม่นหว่านก็แล้วไปเลยว่าซั่นมา เอาคลองที่สองวะ แจ แจนี่ถมไปสองแจนะครับแจทั้งหน้านี่สิเอาจั่งใด ถมอีกบ่ โอ้ยเข้าปานหยัง นอนอุบเอ้ย อัด เข้าไปบ่ โอ้ยเอาท่านี้เลยบ่ ไถท่านี้เลย มื้อนี้ก็ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นมื้อเลือกตั้งนะครับวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด พฤษภานะครับ นั่น บ่ลงสุดอีกนะครับ แตะนิดๆเอาแค่หน่อยๆก็พอนะครับ ปีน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  อ่าน่าสิถอยยาวเอานะครับ ข้องแรกไถรอบแรกอะ โคเลโคโลเคเลจักหน่อยนะครับ แต่ว่ารอบสองมานี่นวลปานหยัง บ่ต้องเอาลงเลิกแฮงครับ พอดีแล้ว ก็ยังบ่แน่ว่า เพิ่นสิไปต่อนาเช่า อ่าทางห่มบกพู้นบ่ รึแม่นสิไปเฮ็ดคันแท ไร่เก่าที่เราเฮ็ดมื้อวานที่ผมลงมื้อวานนะครับ ที่ว่าพ่อใหญ่ช่วยอยากได้คันแทน้อยนะครับ ไร่มันใหญ่ ยาว อยากได้คันแทน้อยว่าซั้น จักสิเอาตัวใดก่อนนะครับ แต่ว่าก็อาจสิใส่ อาจสิใส่ไอ้ ไปเปลี่ยนโรตารี่แหละครับน่าสิแล้วแล้วโรตารี่ ก็สิเริ่มหว่านมื้ออื่นนะครับ เริ่มหว่านนาอาลองก่อนนะครับ หว่านนาอาลองไถไว้เบิดแล้วนะครับไถแล้วเบิดแล้ว นาเสาเราแล้วแล้ว เป็นการถอยยาวครับถ้ามัน เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับแล้วก็บ่ใหญ่แฮง ใช้การถอยยาวเอา ถม ถมร่องข้างก่อน ก็ถอยยาวนะครับ ถมแจ เนื่องจากเป็นการไถเทื่อที่สองเนี่ยมันก็เลยอาจสิเป็นญ้อนเทื่อที่สองนะครับมันก็เลยง่ายขึ้น นะครับ ไถง่าย เป็นการไถปั่นแหละครับรอบนี้ เร่งดีๆไอ้หมีเร่งดีๆ เอิด นี่ก็สิเครื่องให้แหละครับ เพราะว่าบ่มีติดขัดนะครับบ่มีตอบ่มีต้นไม้บ่ได้ลบ อืม ยางหลัง ทั้งยางหน้าพร้อมละ ดูเหมือนสิ กินลงแล้วนะครับ สั่นลง ตัวดอกยางนะครับ ก็แล้วให้นี่ก็จังสิถามกันล่ะครับคิดว่า สิไปหน้าเซานี่ก่อนหรือว่าไปเฮ็ดคันแท่หน่อยนะครับให้ปูก่อน อยู่หน้าร่อง มืออื่นสิเริ่มหว่านนะครับ เริ่มปั่นแล้ว ฝนตกแห้งนะครับเมื่อคืนต้อง ฟ้าวเฮ็ด ตัวปั่นหน้านี่ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ ใช้เวลา หน่อยก็ไถนะครับ อ๋อ กายเครื่องไปแล้วครับตอนนี้ มีแล้วก็เย็นๆของเรานะครับใจเย็นๆ ใจเย็นแต่ว่าก็ได้ไวได้งานไวอยู่นะครับ มื้อใดล่ะเพิ่นสิไปเล่นนาทง ไปครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปดอีกนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด รถใหม่ๆนะครับ ครับมวล มันคันหน่อยประหยัดคล่องโตนะครับ ปั่นคือสิพอดี แต่ว่าว่ารถน้อยปั่นดีว่าซั่น เมื่อนั้นเห็นรุ่น M นะครับ รุ่นหก หกกว่าจักเรียกอีหยังแน่ดอกเรียกหน้าหกนะครับหก หกสิบนะครับ โอ้จังไดจังปั่นผิวแท้ รุ่น M ก็คือเป็นเกียร์แบบชัตเทิลบอกเขาว่า บ่ต้องเหยียบคาดเลย นะครับใส่แต่มือ โยกถอยหลัง แล้วก็ไปหน้าเลยนะครับบ่ต้องเหยียบคาดเนี่ย รุ่น L นะครับเนี่ยพอสิจบนี่ปั๊บนั่น อ่าสิเลื่อนมือนี่ต้องเหยียบคาดก่อนแต่ว่ารุ่น M เนี่ยไปเลยนะครับซับมือไปได้เลยนะครับ คล่องโตขึ้นมาอีกครับรุ่น M เขาว่าโตที่ อ๋อรุ่นรุ่น L ก็มี แต่ว่าต้องมีโต เอส พี ด้านหลังเอ้ยหลังตัวเลขนะครับ ยัง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นี่นะครับแบบนั้นกับ shuttle คือกัน บ่ต้องเหยียบคลัตช์ก่อน หยุดรถนะครับก่อนเปลี่ยนเกียร์ เท่าที่ฟังมาประมาณนั้นนะครับอ้าวเบิ่งเหยียบปืด ใส่เกียร์อยู่มือถอยนั่น ถ้า shuttle ก็คือไปเลยนะครับ น่าสิแตะตะเบรกนะคือว่า บ่ได้เหยียบคลัตช์ครับ แบบนั้นก็แห้ง คล่องโตขึ้นไปอีกนะครับ ขาซ้ายก็ใส่งานน้อยลง สิบเก้าไร่ มือตัดไม้ยูคานั่น ปั่นสิบเก้าไร่ เครื่องมือเท่านั้นนะครับ บ่ในเช้าบ่ใน พักเที่ยงนะครับแล้วแล้วแล้วสิบเก้าไร่ บ้าว่ะ รุ่น เอ็ม ไก่คล่องครับคันให้ใหญ่ๆ น่าสนใจนะครับ เอ็ม หก โต ที่แรกเข้าใจว่า แห้งหน่อยแห้งปั้นดีเพิ่นว่าสามหกนี่ปั้นดีแห้งว่าซั่น ก็เลยติดภาพว่าสามหกนี่ปั้น ปั้นดีปั้นเก่งนะครับ แต่ว่าเอาจริงแล้วห่วย คันใหญ่กับปั้นดีคือกันนะครับไวพร้อม คัน มือละสี่สิบไร่ก็ ฟันไปมือละหมื่นพุ่นแล้วครับ หลักหมื่นไปพุ่นติ นะครับ งานปั่น คือ คือเพื่อไว้จักหน่อยน่าสิได้อยู่นะครับ เอาเขาอีดีน่าสิได้อยู่ บ่อันนี้ต้นนี่ หญ้านะครับหญ้ากับฟาง นิ่งๆเริ่มอ่านเกมขาดแล้วทาง ทางขึ้น ก็สิขึ้นอยู่ทางลงนั่นนะครับ ก็เลยอ่าไถ หน้านั้นเป็นหน้าสุดท้าย เออ หามันออกมา ไม้ล้มๆอยู่หันก็เอาออกเขานะ เอามันขึ้นในนั้น เอามาอีก อ่ะหมดดำ มาแล้วบัน เออเอานอกมาให้เบิด โอ้ย พูดน่ะ โอ้ย มันไปหลายอยู่หันตัวนี้ ดานมันขึ้นวะนะ โอ้สิส่งขึ้นเทิงพุ่น ส่งขึ้นไป หาผักกะเพราพุ่น ทางขึ้นพุ่นนะครับ บ้านก็มีคนมา เอาผักกะเพราไปปลูกนะครับนั่น ค้างรถไปเทิงหันนะครับโพ่นนั่น ปลูกงามปลูกของงามนะครับโพ่นนี้ ปลูกพริก ปลูกบักฮุงนะปีนั้นปลูกบักฮุง จะมันมันดกมันงามคักนะครับ บักเขือก็ได้ผลนะครับ บ้านปลูกบักน้ำอยู่ได้ผลแห้งได้คัก แต่แต่พอจนบ่ปลูกอีกนะครับมันงามมันอันนี้หลาย จนเบื่อนะครับ เทื่อมันได้ผลก็ได้คักนะครับ บ่ปลูกมาจากปีสี่ห้าปีละ นะครับโพ่นตัวในนั่น บ่ปลูกบักน้ำเลยบัด เอามันขึ้นน้ำกันหัวหน้า เอ้ย อยู่มันมา เอาขึ้นทางไหน เออ เอาเข้าแจ มายากแท้ เอามันต่ำๆโลด ลากมาโลดหัวหน้า งานไถก็บ่แม่นแค่ไถแหละครับซุมื้อนี้ ก็เป็นการปรับไปนำ ถม